คือว่าถอดออกลูก จระเข้เอียงก็ใส่กระโปรง
หนาวแห้งเนี่ย
หนาวแห้ง ขอตัวนอนก่อนนะคะ ให้มามิปลุกกี่ทุ่ม อ๋อ ให้หลานนอนค่ะ หลานค่ะ ยานุยังไม่ถึงค่ะ แกยังมาไม่ถึงวง หลับ หลับตา ให้ปลุกกี่ทุ่มดี 3 ทุ่มเนาะ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ อ๋อ มันไม่มีกลุ่มเปิดค่ะ หนูนอนเลย โอเค บ๊ายบาย Good night เดี๋ยวค่อยปลุกหลานแต่งหน้าค่ะ โอเค